กรณีอินฟลูเอนเซอร์จีจี้พบว่าเสียชีวิตที่คอนโดมิเนียมพร้อมกับเพื่อนชาย พฤติกรรมของเพื่อนชายก็ถูกนำมาตรวจสอบนะคะว่าจะเกี่ยวข้องกับการเลียนแบบพฤติกรรมของอินฟลูเอนเซอร์คนดังชาวสหรัฐหรือไม่ เพราะว่าเพื่อนชายที่เสียชีวิตก็พบว่ามักจะโพสต์ข้อความที่มีลักษณะก่อไปทางสร้างความรุนแรงทางเพศนะคะ และหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์ที่เขาน่าจะชื่นชอบชื่อว่าแอนดรู เทตเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในสหรัฐ ซึ่งมีคดีเกี่ยวข้องกับการข่มขืน การก่อความรุนแรง และสนับสนุนแนวคิดชายเป็นใหญ่ค่ะ คนที่ทำงานเรื่องนี้ก็ระบุว่าแนวคิดของคนที่มีอิทธิพลในโลกโซเชียลมีเดียหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ก็อาจจะส่งผลให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบและทำตาม และก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่นำไปก่อความรุนแรงได้ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณนริศรา คินิมานค่ะ
You don't quit, you don't give up, and you just continue to do it, they'll give you what you want. I've never seen anyone fail.
แอนดรูเทชาวอเมริกันที่มียอด
I've never seen anyone go, I really want it, so I'm going to go get it, and then fail.
ติดตามใน ทวิตเตอร์มากกว่า 6.2 ล้านคน
So when someone goes, I really want it,
กลาย เป็นที่ได้รับความนิยม จากสื่อสังคมออนไลน์ต่าง
absolutely not. Extremely
ประเทศ
The guy who does what he's supposed to do on time every
โดยเฉพาะ ในกลุ่มผู้ชาย เพราะพฤติกรรมด้วยการส่งเสริมความเป็นชายอย่างสุดโต่ง
I've never seen anyone fail that.
และการใช้ชีวิต อย่างหรูหรา
I've never seen anyone go, I really want. Stop. You cannot give up. You're in the most fantastic place on the planet for making money, Hustlers University. And the only
จากโพสต์วิดีโอโดยมีรถสปอร์ตราคาแพงหลายคัน หรือภาพตอนที่เขาอยู่บนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว และวิดีโอการใช้ชีวิตในวันหยุดอย่างฟุ่มเฟือย
This can't be how you fly.
It is. Really, flap your arms. In the house, I'm not sending her to fight.
นอกจากการใช้ชีวิตหลาย
It's my job, right?
ครั้งเขามักแสดงทัศนคติ
I have to risk my life to protect her.
แง่ลบกับผู้ หญิง
So when someone doesn't break in the house and I ask her for breakfast, I expect it to be made. All of us right now on a plane and that plane crash.
และบ่อยครั้งที่ พูดเรื่องการใช้ความรุนแรง
We're in a survival setting. Who do you think you're going to put in charge?
เขาเคย กล่าวในวิดีโอ
Us boys? Or you girls going to say, I'm in charge of everything?
สั้นๆของตัว เองว่า
No, you're going to say, boys, hey, you're going to put us in charge.
ผู้หญิงควรอยู่ใน บ้านไม่ให้ ขับรถไปไหน
And if you didn't, we'd all...
และเป็นทรัพย์สินของผู้ชาย ก่อนที่เขาจะถูกควบคุมตัวในโรมาเนีย หลังตำรวจพบพัวพันคดีข่มขืนและค้ามนุษย์ปลายปีที่ผ่านมา อิทธิพลบุคคลสาธารณะมีส่วนทำให้เกิดความรุนแรง เป็นข้อมูลที่ผู้อำนวยการมูลนิธิหญิงชายก้าวไกล แสดงความเห็นกรณีที่เกิดขึ้น โดยระบุว่ามีความเคลื่อนไหวของกลุ่มชายในบางประเทศ ที่ไม่ยอมรับแนวความคิดเท่าเทียมทางเพศ และการแสดงความเห็นของบุคคลสาธารณะนั้น มีผลกับผู้ที่มีแนวความคิดเดียวกัน
คนที่เป็นคนที่มีอิทธิพลทางสังคมเนี่ยและออกมาพูดเกี่ยวเรื่อง ว่าเขาไม่สนับสนุนเรื่องการความไม่เท่าเทียมกันหรือ เรื่องการที่ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องสิทธิของสตรีเนี่ยมันก็มีผลอยู่แล้วเพราะว่าเราเชื่อว่าผู้ชายกลุ่มหนึ่งเนี่ย มีความรู้สึกที่จะไม่ยอมรับกับการเคลื่อนไหวเรื่อง LGBT เพราะมันเป็นการที่จะเข้าไปท้าทายอำนาจของชายเป็นใหญ่ชายอำนาจที่เขาควบคุมผู้หญิงไม่ได้เนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้วแน่นอนแต่เพียงแต่ว่าวิธีการตอบโต้เนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าที่ไหนเป็นยังไงแต่ในเมืองไทยเนี่ยผมเชื่อว่าสังคมไทยเนี่ยความเข้มข้นในเรื่องการใช้อำนาจแบบชายเป็นใหญ่มันสูงมากโดยเฉพาะอำนาจในครอบครัวหรืออำนาจที่คนที่เป็นคู่รักกันเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาเหนือฝ่ายอยู่แล้ว
ไม่เฉพาะอิทธิพลจากบุคคลสาธารณะเท่านั้น การถูกบ่มเพาะความรุนแรงตั้งแต่เด็ก เช่นการเล่นอาวุธเด็กเล่น รวมถึงการอยู่ในอาชีพที่มีแนวโน้มการใช้ความรุนแรงค่อนข้างสูง นำไปสู่ปัญหาความรุนแรงในคู่รัก หรือครอบครัวที่พบว่ามากขึ้นเช่นกัน สอดคล้องกับสถิติเปรียบเทียบสถานการณ์ข่าวความรุนแรงในครอบครัวที่ผ่านมาพบว่า ปี 2564 มีตัวเลขพบความรุนแรงในครอบครัวจนเกิดเหตุฆาตกรรมสูงขึ้นถึงร้อยละ 52.4 นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน